จอดจอนนี่ลูกพี่สั่งลุย <laughs> มือแรง กินอย่างเดียว กินแล้วปี้สีแล้วนอนลูกพี่สั่งไว้
เออ
เออ แย่ว่าหลายใหญ่ห้าง
อืม
เอาบีขึ้นหน่อยเดี๋ยววะ นี่พ่อบ่น
เนี่ย ปาดเอาของข่อยอีกเด้อ
เดี๋ยว บีบีหน่อยเดี๋ยวว่าเป็ด ตัวบางไงไหม
ตรงนี้ขาวจุนพูนอยู่
เอามามาเดี๋ยวส่งเลยไอ้กลุ่มไลน์เด้อพนักงานทุกคนผู้ใดบ่มาเสียใจ นี่มีเป็ดลูกพี่สั่งไว้มีเป็ดมีหอยแครงลวกอีกสิบโล แล้วก็กุ้งกุ้งนี่ห้าโล ปลาหมึกห้า มื้อแลงปาร์ตี้ ไอ้บักพัด เออลูกพี่สั่งไอ้คาราโอเกะลงแพเด้อกินอยู่แพมื้อแลงกินอยู่แพลำหน่อยสี่สิบคนได้อยู่
ยังตกน้ำบัด
บ่บ่มันตกน้ำยังไงเดี๋ยวนี้ ลูกแม่น้ำโขงนะครับเนาะแม่น้ำมูลนะครับเนาะ นี่มึงเบิ่งนี่มึงเบิ่งนี่ นี่ หีท่าบัวหีท่าบัว ใส่กระเทียมจักหน่อยกระเทียมจักหน่อยพอมีกิน พริกไทยจักหน่อย อืม ขาดบ่ได้เกลือเกลือ
อืม
เกลือ เกลือจักหน่อย ผงนัวหน่อยหนึง อ่าจวด มื้อแลงเจอกันนะแค่นี้แหละแค่นี้
อยาก อยากบอกให้อยู่ติ อ๋อพุ่นเป็ด อันนี้เอาออกแล้วตินี่แต่แต่คอตินี่
อันนั้นย่างไว้ย่างไว้ย่าง
อ้อ
เลี้ยงในฐานะหยัง
เอาอันนี้อันนี้ ไอ้ท่าบีเนี่ย แยกออก
เลี้ยงในฐานะหยังนี่อ้ายอ้ายเลี้ยงในฐานะหยัง
โอ้นี่ลืมแม่นี่แม่ โอ้ย
โอ้ย
หัวนึง ลืมหัวตัวนี้ อันนี้อันนี้มักไม่ต้องใส่บีมัน ใส่บีแต่หัวมันบีมันหน่อยเป็ดตัวมันใหญ่ขึ้นบีหน่อยตัว อ่ะพอละพอละ